เอาไว้ว่า จะต้องเกิดเป็นปลาทุกชาติ
สวัสดีครับ
แล้วนางเกิดเป็น
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่ป้าน้าอา
เทวี
ก็ตามสัญญาฮะ
ได้ขออภัยท่านฤาษี
เมื่อตอนเย็นก็ลงไปแล้วพบกันหลังหวยออก
ในทวาปรยุคนี้พวกนางจะได้เกิดเป็นคนเลี้ยงวัว
ก็ ปากได้บอกว่า
และเมื่อนางใช้อวตารสีกฤษณะ
จะลงให้ หลังจากทำ
พวกนางจะได้หลุดพ้น
สูตรดับล่างเสร็จ ก็เสร็จแล้วนะฮะสูตรดับล่าง เหลือ สามตัวเช่นเคยฮะ สามตัวเช่นเคย งวดนี้ก็เหลือแค่สองสามชุด เลขวิ่งนั้น ก็ คิดว่ามีแล้วนะฮะมีแล้ว
ในโลกใบนี้
เลขวิ่ง
ทุกสิ่งล้วนเป็นกฎแห่งกรรม ผลตอบแทนที่ได้รับ ไม่ว่าจะดี หรือเป็นกรรมชั่วก็ตาม ล้วนแต่ขึ้น
ก็
การกระทำ
ค้างที่ฮานอยนะฮะฮานอยที่ว่า
มนุษย์
บอกว่า
จงไตร่ตรองซะให้ดี
อะไรมันออกไปแล้วล่ะสี่จ้ะ
ก่อนคิดที่จะทำสิ่งใดเพราะผลกรรม เกิดจากการกระทำทั้งสิ้น หากทำดี ย่อมได้สิ่งดี
สี่หรืออะไรนี่แหละบอกออกไปแล้ว
กันหานางสะส่งอสูรมาหลาย
เหลือแต่ห้า
แต่ก็ทำร้ายชาวโคกุลไม่ได้ และพวกเรา
เพราะว่าห้ามันชนนะหวยสี่ออกเฉพาะกิจ
เมื่อไหร่แล้วก็นะ
ออกสี่หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ตัวข้าเองนี่ล่ะ แต่ข้ายังมีเรื่องไม่เข้าใจอยู่อะถ้าเสด็จลุงกันสะส่งพระกสูร
ก็ นี่นะฮะ
ร้ายชาวเมือง
วันที่เอา <laughs> วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบหก ก็วิ่งหกกับสี่ สี่มันออกไปแล้วก็เหลือห้า
ถ้าการที่พระกสูรทำร้าย
เพราะว่าเลขกำลังวันนั้น ชนกับเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เหลือแต่ห้า ห้าก็มาจริงๆฮะ พิเศษ ออกสองศูนย์สี่ สี่ก็มาอีก แล้วก็สามห้า
สูรโคกุลแย่แน่ๆเลย
ปกติให้วิ่งห้ากับเก้า
ต้องปกป้องชาวเมืองโคกุล
หวยออกศูนย์หนึ่งเก้าบน ข้างล่างหกห้าก็ตามเป้าหกห้าห้า ห้าก็มาสองหน่อยสี่มาสองหน่อย วี ไอ พี สี่ยังมาอีกฮะ สี่เก้าสาม นี่ฮะเลข เลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนศูนย์ก็มาสองฮานอย ก็คือ พิเศษกับปกติ ฮะกำลังวันศูนย์กับห้า ห้ามา สองฮานอย พิเศษและปกติ ส่วนสองกับแปดนั้นสองมาสองศูนย์สี่ฮะแปดมาแปดหนึ่ง แล้วก็มาสองมาสองสามอีก คือว่าตัวที่ผมให้เด่นไปนั้นนะถ้าจับกันน่ะได้ตังค์ นะฮะศูนย์สองก็ได้ตังค์ ก็พรุ่งนี้ก็มีดังนี้นะฮะมีดังนี้ ที่ก็ บอกไปแล้วนะแต่ว่าเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ลงให้ เพราะลงให้ไม่ได้ เดี๋ยวจะจนกันสมด <laughs> ต้องเข้าใจนะฮะ ฮานอยพิเศษฮานอยเด็ดจริงๆฮะพิเศษเฉพาะกิจวิ่งลูดสี่กับหกระหว่างเก้า ก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า หกสาม หกสี่ หกศูนย์ หกเจ็ดปกติแล้ว วี ไอ พี วิ่งลูดศูนย์กับหกอืมศูนย์มาหก หกให้วิ่งทั้งทั้งทั้ง คือถ้าให้วิ่งทั้งสี่หน่อยเลยนะฮะเพราะหกมันชนเยอะ ก็มีศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หก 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 สี่ หก แปดและหก หนึ่ง ระวังนะฮะให้ห้าให้หกหกไปมันจะออกหนึ่งหนึ่ง <laughs> หลายครั้งแล้วที่มันเป็นแบบนี้ ตัวเดินก็สองกับแปด กำลังวันก็สี่นะฮะสี่ ก็เอาไปพิจารณาหาค่ากับข้าวกัน ใครที่ <laughs> ช่วยฉลูขานถ่อจาก รัฐบาลก็มาหากับข้าวจากเลขฮานอยของผมได้นะโดยเฉพาะเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
การที่พวกเราอยู่ในที่
เห็นไหมฮะผมลงทีไรมาทุกที ทำไมมันมาล่ะมันก็มาดิฮะเพราะสูตรมันเก่ง ถ้าสูตรไม่เก่งผมคงขายสูตรไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้สูตรเด็ดเจ็ดช้วโคตร สูตรฮานอยแบบนี้นะฮะไม่มีปิดนะฮะ เฉพาะ เลขกำลังวันและเลขวิ่ง
เข้าบ้านใคร
ไอ้นั่นนะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีมีเลขตัวเดียวอีกนะฮะเลขตัวเดียว ซึ่งเลขตัวเดียว วันนี้ก็หกกับศูนย์ที่ออกไปเมื่อตอนเย็นหกกับศูนย์เลขตัวเดียวของผม
รีบเข้าบ้านไปก่อนเถอะ
ก็มาทั้งคู่นะ
พูดอะไรอ่ะ
มาทั้งคู่
พ่อกับแม่เท่านั้นนะ
ก็ ใครอยากจะได้ ส่วนหวยลาวนั้นสูตรของผมเข้า
ใจก่อนว่าทุกคน
สามตัวนะฮะเลขจะมีอยู่
แม่จะไม่ฟังเจ้าแล้ว
อะไรล่ะ หกเจ็ดแปดสูตรแรกหกเจ็ดแปด เข้าหกเจ็ดนะฮะ สูตรที่สองเจ็ดแปดเก้า ก็เข้าเจ็ดกับเก้าเอาสองสูตรมารวมกันทำสามตัว ได้ตังค์นะได้ตังค์ ส่วน เลขที่มันชนแปดแปดไม่มาวันนี้แปดไม่มา แต่เลขในสูตรนั้นมาทำสองตัวสามตัวนี่ได้ตังค์เลยได้ตังค์นะเพราะว่าหวยออกอะไรล่ะ จำไม่ได้ละแต่ว่าหกเจ็ดเก้าละหกเจ็ดเก้าละ ข้างหน้าเป็นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลย สำหรับหนังสือเป็นแบบนี้นะฮะใครอยากจะได้ก็ เอาเฉพาะคนที่อยากได้นะอยากจะเป็นไปเป็น อะไรแอดมินเป็นครูบาอาจารย์เขา ก็เอาเฉพาะคนที่อยากได้จริงๆส่วนคนที่ไม่อยากได้ไม่ต้องเอาไปฮะ ไม่ต้องเอาไป เพราะเอาไปก็ มัน อย่างว่าแหละ สูตรมันมีหลายสูตรหลายคนคนนู้นก็เก่งคนนี้ก็เก่ง แต่เก่งยาวๆนั้นมีผมคนเดียวผมบอกก่อน เก่งกันยาวๆเลยนะ เก่งมาเจ็ดแปดปีแล้วไม่ใช่ว่าเก่งกันไอ้ชั่ว สองสามปีเอาเลขเขามาลงอะเก่ง แต่เลขของตัวเองอะหลุดอะไรพวกเนี้ยเยอะฮะเห็นเยอะ เอาเลขเขาคนนู้นคนนี้เอามายี่สิบคนมันต้องถูกหมดแหละ อย่างน้อยๆก็ถูกสามสี่คนนะฮะมาไล่ดูไล่คนนั้นให้นั่นคนนี้ให้นี่เข้าอันนั้นให้ไม่เข้าอันนี้ให้นี่เข้า มีเยอะ <laughs> คนไม่เข้าว่าเยอะว่าเข้า ใช่ไหมฮะ มีใครให้แปดมั้งอะมีผมคนเดียวที่ให้แปดสูตรไม่เก่งจะมีแปดไปได้ไงบน ไม่ใช่เอาแปดได้แปดแล้วบอกว่าแปดล่างผมไม่ได้ให้แปดล่างนะผมให้แปดบนดูได้นะดูได้ เนี่ยแปดบนนะเปล่า นะแปดสองก็เข้าเนี่ยเจ็ดแปดสองเลยเจ็ดแปดสองเนี่ย มันแตกไหมฮะแตก จะดูไอ้ไอ้ใบอะไรล่ะ ใบผมฉีกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู อยู่ไหนไม่รู้แล้ว ผมไม่ได้นั่นนะเข้าตรงๆเนี่ย อ่าดูซะผมให้ดูให้เต็มตาเลยเนี่ยเจ็ด เจ็ดแปดสอง เข้าไหมฮะเจ็ดแปดสองตรงไหม นี่คือสูตรของผม เนี่ยดับอะไรศูนย์หกห้า ใช่ไหมฮะดับบนศูนย์หกห้าเนี่ย แต่ผมก็มาติดไว้เล่นๆเนี่ยเนี่ยติดไว้ศูนย์ก็ติดไว้ดับศูนย์หกห้า <laughs> นี่คือสูตรของผมนะ และข้างล่างอะไรล่ะ ที่ผมให้หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดก็นี่แหละเห็นไหมฮะ ผมไม่เคยเอาเลขของคนอื่นเข้ามาลงเพราะว่าเอาลงมันไม่ได้หรอกผมลงตั้งแต่วันที่เนี่ยผมลงวันนี้แหละวันที่วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งอ่ะคือ หลังหวยออกก็เจอกันแล้ว ผมทำมาแล้วเสร็จแล้วสูตรเดชเจวิโคตรเสร็จแล้ว แต่มาหาตัวดับมาตัดเท่านั้นเอง มาหาตัวดับหาตัวดับตัด ถ้าตัดถูกก็ถูกถ้าตัดผิดก็ <laughs> น้ำบานเหมือนกันตัวใครตัวมัน <laughs> ฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้ย พอลงเขาหน่อยเอาไปลงกันเต็มไปหมด เก่งนะขอดูสูตรหน่อยดิ มีแต่มีแต่ไอไอเสียงโทรศัพท์อะคนนั้นก็ให้อย่างนั้นคนนั้นก็ให้อย่างนี้ ให้สองรอบไม่ตรงกันนะ ของผมนี่ยืนยันเลยตั้งแต่วันวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก ตัวเดียว ให้วิ่งก็ตัวเดียวให้อะไรก็ตัวเดียวตัวเหมือนกันหมดอะไม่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 มี ไม่มีคำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเลขฮะผมไม่เปลี่ยนเลข แล้วก็ไม่เปลี่ยนตอนออกด้วยเอาดูซะ ข้างบนนะฮะ เห็นไหมฮะ ห้าตัวดับ <laughs> ผมก็ต้องเอามาลงไว้ก่อน <laughs> เพราะลงให้ครบเจ็ดตัวจริงๆเอาหกตัวมันก็ไม่มีห้าเพราะห้ามันดับศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหกดับ ผมก็เอามาลงไว้ นะ
ท่านพี่ข้าเป็นเด็กตัวเล็กๆ
ใครอยากจะได้ก็ เพราะว่าผมคงจะอีกไม่นานนะอีกไม่นานเพราะว่าร่างกายมันไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ไหวฮะอดนอนทุกคืนทุกคืนทุกคืนเนี่ย โดยเฉพาะฮานอยนี่ก็ต้องอย่างน้อยๆก็นอนสามทุ่ม ฮานอยออกเสร็จก็ เกือบสองทุ่มแล้วทุ่มครึ่งกว่าเกือบสองทุ่ม แล้วก็มานั่งทำมานั่งเอานั่งทำสมุดใหญ่ สมุดใหญ่ไม่ว่าเนี่ย ผมจะให้ดูอ่ะ นี่ฮะทำกันแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยสมุดใหญ่ๆ หน้าหนึ่งสี่วัน เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยบานเบอะเลยเนี่ย เนี่ยสูตร เยอะแยะ เนี่ยผมเริ่มหาตัวเดินมาจาก เดือนอะไรล่ะเนี่ย จำไม่ได้ละ อ๋อวันที่สิบสองเดือนสี่ปีหกหกเนี่ยหาตัวเดินมาเนี่ย แล้วมันก็เข้ามาตลอดนี่ผมทำแบบนี้อ่ะ คิดดูดิมันหนักไหม ทุกคืนทุกคืนมันหนักไหม มันเราไม่มีคอมฮะไม่มีใครเขาขายให้ ลูกศิษย์ลูกหาที่มีคอมก็ไม่เคยเลยว่าเอออาจารย์เอาคอมไหมหนูผมจะติดต่อให้หนูจะติดต่อให้ไม่มีฮะเขาเก็บเงียบ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกมีแต่เราช่วยเขา คลิปนี้ก็โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิง อ๋อยังไม่ได้บอกเลยเอ้า <laughs> นี่คือชุดเต็มนะชุดเต็มบนล่างด้วย จะทำจากสูตรเด็ดเจ็ดช้วโคตรนี่นะฮะ สามตัวนั้นมียี่สิบสองชุดยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดดับนะฮะ ยังไม่ได้ตัดดับ แล้วก็ สองตัวบนล่างมีอยู่เท่าไหร่ละสิบสองชุด สิบห้าชุดเลย แต่ตัดแล้วเชื่อไหมเหลือสามชุด เนี่ยตัดดับแล้วเหลือสามชุด แต่ผมยังไม่บอกนะว่าเลข <laughs> ดับอะไร งวดนี้ดับล่างนะดับแต้ม หนึ่งกับหก งวดที่แล้ว หนึ่งกับห้าดับอยู่นะฮะดับอยู่ตลอดเลยนะฮะดับแต้มของผมดับแต้มล่าง ดับหนึ่งกับห้าหวยออก <laughs> หกกับเจ็ดหกกับเจ็ดมันแต้มสาม นี่นะฮะอ้อ สูตรดับแต้มผมยังไม่ได้ให้ไปในในในไอชุดไอ้นี่เลย เดี๋ยวผมจะทำทำใหม่เดี๋ยวผมจะลงไปในหนังสือสูตรเด็ดเจ็ดช้วโคตรด้วยเพราะว่าแม่นแม่นอย่างน้อยๆก็ตัดได้สิบตัวแล้ว นะฮะแต้มนี่ประมาณสิบตัวหรือสิบสองตัวนี่แหละ เอาไปใช้กัน ส่วนสูตรหวยลาวนั้นมีอยู่สามสูตรท่านเอาต้องต้องมาประกบให้ดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายอีกสูตรหนึ่ง แต่ว่า ใครอยากจะได้ก็แจ้งมานะฮะแจ้งมา ครับมันคุ้มคุ้มกับสิ่งที่ท่านมีไว้ บางท่านนะโทรมาไลน์มาบอกว่า เอาไว้จะเอาไปทำอะไรผมก็ถามว่าจะไปทำอะไรเพราะบางคนบางท่านก็คิดไม่เป็นก็บอก เอาไว้เป็นสมบัติในภาคหน้าภายภาคหน้าอันนี้เอาไว้เผื่อลูกหลานเขาไงเอาไว้เป็นสมบัติ ครับเพราะว่าเลขสูตรเด็ดเจ็ดช้วโคตรนี่ผมพูดมานานแล้ว ผมพูดมานานแล้วผมไม่อยากจะฮะไม่อยากจะทำขายไม่อยากจะให้นั่นหรอกเพราะว่ากลัวกลัวฮะ ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่ แต่สิ่งที่กลัวมากกว่านั้นก็คือโลกแตก <laughs> ดูเกาหลีเป็นตัวอย่างเกาหลีใต้นะประเทศจีนเป็นตัวอย่างถ้าประเทศไทยโดนมั่งเหมือนปีห้าสี่ แต่ท่านหนักกว่าเราจะเป็นยังไง ก็กลัวเรื่องนี้มากกว่า ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะทุกท่านจงโชคดีคลิปนี้ ดูเพื่อความบันเทิง สวัสดีครับ